สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้เราอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดใน ประเทศไทยนะครับ น้ำตกคลองลานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ถ้าใครมากำแพงเพชรแล้ว ไม่ได้มาเที่ยวน้ำตกคลองลาน ถือว่าคุณพลาดแล้วล่ะครับ เพราะว่า เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก คุณจะเห็นว่าตรงนี้หน้าฝนเนี่ยน้ำเยอะมากเลย เดี๋ยวจะแพนให้ดูความสูงครับ นู่นไงนู่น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  สูงมาก ข้างบนนู่น เสียงน้ำ ดังกับว่า เกลี้ยกราดใครมา โมโหใครมา ละอองน้ำที่ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่นานๆไม่ได้นะครับเปียกแน่นอน ละอองน้ำมาเป็นฝอยเลย แล้วก็เป็น มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลย สวยงามมาก โอ้โห อืม
มันไม่รู้
<laughs>
มันไม่เห็นว่าอะไรไม่เห็น
เออกูยืนดูนมตรงนี้แหละ ขออนุญาตผ่านแป๊บนึงครับ เมื่อกี้มีใครเห็นเหมือนกูไหม กูเห็นนมใหญ่เริ่มเลย โอ้ยืนอยู่นี่นานไม่ได้นะครับมันจะเปียกเอา โน่นไปตรงนู้นเปียกแน่นอน อย่าไปเลยนะเปียกแน่นอน โอ้โหอย่าไปตรงนั้นเปียกแน่นอน เราเรากลับดีกว่าครับเปียกเปียกเปียก ไม่ไปดีกว่าเปียก
ลองเข้าไปข้างในไป
ฮะ
ลองเข้าไปข้างในอยู่ข้างใต้ยังไม่มี จะมีอยู่ตรงหน้าใกล้ๆไม่มี ตรงที่เขายืนนู่นน่ะด้านบนนู่นน่ะ
จริงเหรอ อ่ะไป ตรงนี้เปียกแน่นอนครับเปียกเปียกเปียก เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นอาจจะไม่เปียก เขาบอกว่าอยู่ข้างใต้นั้นไม่เปียก จริงเปล่าวะ โอ้โหดูดิสวยปะ สูงมากอ่ะ สูงมากสูงมาก โอ้โหน้องเปียก
ไม่จับหรือตีลังกาตกลงไปนะ